สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ FC ทั่วไทยครับ ทั่วไทยครับ พบกับเซียนนันครับ วันนี้พามาดู ต้นยางครับ เซียนนันเป็นทุกอย่างครับ เชิญมาดูกันครับ นี่พามาดูครับ ต้นยางหน้า ครับ ได้80%ครับ ต้นยางยังชุ่มนะครับนี่ครับเป็นน้ำนะครับ น้ำเยอะมาก ครับ ได้80%ครับ กดเซียนนั้นไม่ผิดหวังครับ ครับ ยางหน้าเปียกครับ ครับ ครับหน้าสูงครับหน้าสูงได้ครับ สูงครับ80%ครับ สูงของที่ครับ พบกับเซียนนั้นไม่ผิดหวังครับ กับเซียนนั้นไม่ผิดหวัง วันนี้กรีดประมาณ500ครับ กรีดตั้งแต่ตี 4ครับ ตี 4ตอนนี้ 1:57แล้วครับ กรีดประมาณ5 ชั่วโมงครับ5 ชั่วโมง500ครับชั่วโมงละ100ครับ ธรรมดาครับยางเปียกครับ กดเชียร์นั้นไม่ผิดหวังครับ ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ดีครับ กันในคลิปต่อไปครับ